สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อครัวอีกแล้วเด้อจ้า เนื่องจากภารกิจของเราอะก็เป็นอาคารสถานที่นะคะ มีการเขียนโฟมตกแต่งสถานที่บ่อยนะคะ แล้วก็ท่านผอท่านเล็งเห็นความสำคัญมากมายบอกว่าเฮ็ดแล้วก็บ่งาม ผอ ย่อมาจากอิหยัง ผัว จ้าเพิ่นเลยมาประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์เครื่องตัดโฟมให้บอกว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่งาม มานี่สิเฮ็ดให้เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดให้แล้วเฮ็ดมันงามแต่บัดนี้ตัวหนังสือเพิ่นตอกหั้นตอกนี่ ชี้หั้นชี้นี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถามว่าเข้าใจบ่บ่บ่ต้องอธิบาย พร้อมใช้อย่างเดียว เจาะหั้นเจาะนี่เจาะผู้เดียวบ่ได้ใช้ตีนใช้ทั้งตีนใช้ทั้งมือใช้ทั้งเมียอีกเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแหมเอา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 เข้าไปจ้าซื่อๆจ้าคุณขาคุณสามีจ๋าคุณสามีสุดที่รักว่าไหนชี้หั้นชี้นี่อธิบายเฮามาเมื่อได้แผงวงจรมาจังซั่นมาจังซี่ก็บ่เคารพเพิ่นว่าน้ำความร้อนความร้อนฮู้จักบ่บ่ฮู้จักว่าอากาศมันร้อนก็เปิดพัดลมจวดจ้าดจวดจ้าดไป <laughs> คือเนาะมันคนละอย่างเลยจ้ะเอามาเข้าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเพิ่นก็ตัดหั้นตัดนี่อธิบายไปอธิบายมาถามว่าเข้าใจบ่บ่ดอกเฮ็ดมาโลดพร้อมที่สาธิตให้เบิ่งพร้อมสิตัดพร้อมสิใช้งานอย่างเดียวเพิ่นก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปบ่นไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปบ่นไปถามว่าเข้าใจบ่บ่ล่ะค่ะบัดนี้บอกว่าขออนุญาตเด้อค่ะฟ้าวเฮ็ดมาแล้วสิเบิ่งตอนมันสิได้ผลสำเร็จรูปทรงมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะหลังจากนั้นมาใส่ลวดนำความร้อนนะคะลวดตัวนี้มันก็สิเป็นลวดเฉพาะนะคะหลังจากนั้นเพิ่นก็ลงมาสายเสียบเสียบปลั๊กเรียบร้อยก็ลวดกับโฟมมาเลยค่ะเตาโฟมมามาตัดเบิ่งตัวหนังสือนะคะเขียนตัวหนังสือมาตัวหนึ่งมาเบิ่งนะคะมันสิออกมาเป็นตัวหยังเพราะว่ามันเป็นตัวนี้แหละในสี่สิบสี่ตัวถ้าเบิ่งแล้วมันสิออกมาตัวหยังได้คือจั่งเราได้ตั้งใจเพราะมันก็จวดไปจวดมาตั้งความร้อนเพิ่นก็ตั้งแผงความร้อนของเพิ่นว่าควบคุมอุณหภูมิมาร้อนหลายไปเร็วร้อนหน่อยไปหน่อยโอ้อ่าเฮ็ดมาโลดถ้าเบิ่งอยู่คันมันได้ดีได้งามก็โอเคถือว่าผ่านเพิ่นก็จวดจ๊าดจวดจ๊าดไปเด้อค่ะถ้าเบิ่งว่าผลมันสิออกมาเป็นจั่งใดจ้ะ ลุ้นค่ะพี่น้องจ๋าตูดไปตูดมาตูดไปตูดมาเบิ่งมันสิออกมาเป็นตัวหยังเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเริ่มเห็นแล้วเล่นหางแล้วค่ะหางมาแล้วหัวมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่ามันก็ทรงคืออยู่ล่ะค่ะมันก็ง่ายอยู่มันทุ่นแรงนะคะเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดแล้วมันก็บ่งามเฮ็ดจั่งซี้ล่ะตัดจั่งซี้ทุ่นแรงแล้วบัดรุ่นนี้มันงามๆเด้อจั่งใดก็ขอบคุณณ ที่นี้เด้อจ้าที่มาเสียสละเวลานะคะท่านผอมาช่วยคุณภรรยาในการอ่าทุ่นแรงในการจัดตกแต่งสถานที่นะคะออกมาแล้วก็เป็นนหนูก็งามบ่ล่ะก็งามอยู่เดะล่ะเนาะมาจุ๊บๆรักนะจ๊ะ